You're not just anyone. One day, you're going to have to make a choice. You have to decide what kind of man you want to grow up to be. Whoever that man is, good character or bad, is going to change the world.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ V Cable ของเราค่ะ พาคุณผู้ชมมา ringside ที่บริเวณหน้า ห้างเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ชั้น 4 นะ บริเวณห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีแห่งนี้นะคะ วันนี้ไฮไลท์ของงานคงจะไม่พ้นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้า ก้อยได้เอ่ยชื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยทราบว่าหลายคนเนี่ยคงจะต้องรู้จักแน่เลยนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ V Cable ของเราพาคุณผู้ชมมา ringside ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ อยู่ในใจใครหลายคนตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย ภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือ ซุปเปอร์แมนนะคะและคนที่จะให้ความรู้หรือว่าแนวคิดในการดูภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ก็คงจะต้องมีกูรูผู้ที่คร่ำหวอดในวงการภาพยนตร์เรื่องนี้ เดี๋ยวขอเชิญกูรูท่านนี้ เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แซนค่ะ สวัสดีค่ะ เรียกอาจารย์แซนนิดถูกต้องหรือเปล่าคะ
ครับผมครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ V Cable ของเรามา ringside ภาพยนตร์เรื่องที่น่าสนใจ วันนี้ก็คือซุปเปอร์แมนค่ะ ไม่ทราบว่าอาจารย์แซนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในรอบสื่อมวลชนวันนี้มั่งคะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะครับเกี่ยวกับซูเปอร์แมนภาคใหม่ที่จะได้ชมในวันนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าได้ชมมาตั้งแต่สมัยยังเด็กนะครับ แล้วก็มีหลายเวอร์ชันออกมา แต่ก็เวอร์ชันล่าสุดนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
ใช่ไหมคะ ก็ถ้าพูดถึงซูเปอร์แมนเนี่ยหลายคนก็คงจะนึกถึงสัญลักษณ์3สีนะคะนั่นก็คือสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็ตัว S นะคะ แล้วแต่ละภาคนี้มีความน่าตื่นเต้นหรือมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ถ้าจะเทียบนะครับภาค ตั้งแต่สมัยอดีตนะครับ แล้วก็จนถึงภาคปัจจุบันเนี่ยนะครับอาจจะเรียกได้ว่า เป็นความคาดหวังนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะดูเป็นเหมือนหนังฮีโร่เด็กๆนะครับ คือใสๆนะครับ ประมาณโลกสวยประมาณนั้น แต่ภาคใหม่นะที่จะดูในวันนี้เนี่ยนะครับ เท่าที่ทราบมาเนี่ย น่าจะฉีกออกมาอีกแนวหนึ่งเลยนะครับ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ที่คาดหวังกันไว้ที่จะดูในวันนี้ครับ
ค่ะ แล้วคาดหวังอะไรเกี่ยวกับผู้กำกับหนังในไตรภาคนี้บ้างอะคะ
อย่างแรกเลยผู้กำกับภาคนี้เนี่ยเคยสร้างหนังเรื่อง 300 นะครับ แล้วก็โด่งดังมากในเรื่องของภาพสวยสวยงามมากนะครับคือผู้กำกับแจ็คสไนเดอร์นะครับ แล้วก็ยังมีผู้อำนวยการสร้างก็คือคริสโนแลนนะครับ ซึ่งเป็นผู้กำกับแบทแมนทั้ง 3 ภาคนะฮะซึ่งรีสร้างใหม่ออกมาได้อย่างน่าชมนะครับ ก็เลยคิดว่าภาคของซูเปอร์แมนภาคนี้เนี่ยนะครับ ก็คงจะมีกลิ่นอายของ คล้ายๆมีดราม่าของแบทแมนอยู่บ้างนะครับ ประมาณนั้นครับที่เราคาดหวังกันไว้
ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะวีเคเบิลของเราแล้วก็อาจารย์แซนพร้อมทั้งทีมงานวีเคเบิลจะไป ringside เกาะติด เขาเรียกว่าอะไรโรงหนังกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวภาพบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ชมแล้วเนี่ยเกิดความตื่นเต้นเร้าใจยังไงแล้ว เดี๋ยวสักครู่เราเข้าไปชมใน
ครับก็ลองลุ้นกันดูครับ
รอบสื่อมวลชนเนาะ ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศในงาน แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ที่ฉันทำได้ ไกลกับ KTB คุณคือคนที่สุดใหญ่กับ KTB คุณได้
มากหน้าหลายตารวมถึงฝีมือนี่ระดับเทพเลยนะครับที่ในภาพยนตร์นะครับภาคนี้นะครับก็ได้ผู้กำกับนะครับฝีมือดีนะครับอย่าง แซ็กสไนเดอร์นะครับขอ ถามสักนิดหนึ่งว่าทำไมต้องเป็น Man of Steel ครับ
ซูเปอร์แมนตอนนี้คือ 70 ปีมากมากกว่าเราทุกคนในที่นี้ด้วยซ้ำนะครับ
โอ้โห ครับผม
เป็นหนังที่ทุกคนรู้จักเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ความเป็นดราม่าเยอะนะครับ ผมการันตีว่าทุกท่านที่ได้ชมวันนี้มันมากแล้วคิดว่าน่าจะมีตอนต่อๆไปตามมานะครับ ก็อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งก็เลยเอาภาพยนตร์ดีๆ มาเมเจอร์ที่ร่วมกันทำกิจกรรมมาหลากหลายรูปแบบ ผมเชื่อว่าคงยังมีต่อๆไป แล้วก็เราคงทำกันไปอีกหลาย ๆ ที่ แล้วก็หลากหลายกิจกรรมไม่เฉพาะดูหนัง เราคงมีเรื่องของ มอบสิทธิประโยชน์ดีๆ ให้กับลูกค้า KTB นะครับในทั่วประเทศนะครับ แล้วก็คงโอกาสหน้าคงไม่ได้มีโอกาสกลับมาที่จังหวัดอุบลเพื่อทำกิจกรรมดีๆ กับลูกค้าอีกนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้าไปชมภาพยนตร์ด้วยความสนุกนะครับ
Don,
นะครับลูกค้าที่เราเชิญในวันนี้เป็นคนพิเศษและเป็นทั้งที่อุดรทั้งที่ขอนแก่น เรานอกจากเราจะดูแลนะครับสุขภาพทางด้านธุรกิจของท่านแล้ว เราก็อยากจะเติมความสุขให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับเราเลือกอุบลเพราะเราเห็นว่าเป็นจังหวัดที่เรามีความผูกพันกับลูกค้ามาก ลูกค้าของเราหลายรายนะครับมีความสนิทชิดเชื้อและมีความคุ้นเคยกัน นะครับวันนี้เราก็ร่วมกับทางเมเจอร์นะครับ คิดว่า ท่านลูกค้าที่อุบลนะครับท่านคงจะภูมิใจเพราะนี่เป็นรอบแรกจริงๆนะครับที่ท่านได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับผมใส่เสื้อซูเปอร์แมนแล้วเนี่ยเดินมาก็รู้สึกมีกำลัง นะครับรู้สึกมีพลังขึ้นมาโดยทันทีนะครับวันนี้หลังจากที่ ท่านลูกค้าได้ชมภาพยนตร์แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าท่านจะกลับไปอย่างมีความสุขนะครับกลับไป ดำเนินธุรกิจของท่านอย่างมีพลังนะครับธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นธนาคารที่เป็นธนาคารซึ่งรัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ นะครับเรามีความมุ่งมั่นที่ให้บริการกับลูกค้าอย่างดีที่สุดขณะนี้เรามีสาขาอยู่ประมาณ 1,100 กว่าสาขา ซึ่งปีนี้จะเปิดให้ครบ 1,200 สาขาเพื่อให้บริการลูกค้าให้ครบวงจรทั่วประเทศท่านมาใช้ธุรกิจของธนาคารกรุงไทยท่านสามารถติดต่อเชื่อมโยงการดำเนินธุรกิจกับลูกค้าทั่วประเทศได้เรามีบริการทั้งสินเชื่อทั้งเงินฝากและดูแลท่านนะครับทั้งเรื่องกองทุนต่างๆเรื่องการประกันชีวิตทั้งบริษัทในเครือของเรามีหลายบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็น KTB Leasing
The world's too big, Mom.
Then make it small. Focus on my voice. Pretend it's an island out in the ocean. Can you see it?
I see it.
My son was in the bus. He saw what Clark did.
You have to keep this side of yourself a secret.
What was I supposed to do? Just let him die?
Maybe.
I have so many questions. Where do I come from?
You just have to decide what kind of man you want to grow up to be, Clark. Whoever that man is, he's going to change the world.
My father believed that if the world found out who I really was, they'd reject me. He was convinced that the world wasn't ready. What do you think?
ค่ะและตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับท่านเป็นนายกเทศมนตรีนครอุบลนะคะ คุณสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนะคะ หรือพี่แอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้ร่วมชม ภาพยนตร์สุดฮอตฮิตคลาสสิก ที่ เป็นเรื่องที่ถือได้ว่าโด่งดังมากซูเปอร์แมนวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ หนูก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้พี่แอนของเราเปลี่ยนมาจากนายกเทศมนตรีหญิงสาวสวยมาเป็น working woman ครอบครัวโหน่ารักมากเลยนะคะ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้พี่แอนมีความคาดหวังยังไง เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่จะได้ชมวันนี้
ก็คิดว่าน่าจะแบบหนังน่าจะสนุกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าซูเปอร์แมนก็ถือว่าเป็น ดาราการ์ตูนที่อยู่ในใจของทุกๆคน และรวมไปถึงตอนนี้ก็น้องๆ ลูกๆ ก็อยากจะดูกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าแม้แต่เรื่องของกราฟิกแล้วก็ภาพต่างๆ ก็ดูอลังการขึ้นดูวิจิตรตระการตาขึ้นน่าตื่นเต้น
ค่ะนั่นคือความคาดหวังของนายกเทศมนตรีเขาวันนี้เปลี่ยนมาจากนายกเทศมนตรีมาเป็นคุณแม่น่ารักมากๆเลยเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับชื่ออะไรคะ พี่โหน่ารักมากเลยนะคะ นี่ก็ถือเป็นครอบครัวตัวอย่างนะคะ วางปากกาวางไมค์แล้วก็มาดูภาพยนตร์ วันนี้ก็ขอให้พี่แอนดูภาพยนตร์ให้สนุกนะคะขอบคุณมากนะคะ
ก่อนจะชมแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะให้
<laughs>
นะครับ
<laughs>
นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ตอนนี้ V Cable ของเรามา ringside ที่ Major Cineplex นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่สมาร์ทนะคะ เชื่อว่าหลายคนรู้จักพี่สมาร์ทพี่สมาร์ทมีความอะไรที่ได้มาจังหวัดอุบลแล้วก็ รู้สึกยังไงเกี่ยวกับภาพยนตร์ วันนี้ที่เราจะได้ชมในรอบสื่อค่ะ
ครับก็ยินดีมากครับจริงๆผมเคยมาแล้วสองครั้งวันนี้ครั้งที่สามที่มาก็อยากมาอุบลนะน่ารักมาก
ค่ะ
มีรุ่นพี่ที่เยอะ แล้วก็วันนี้ได้มางานเปิดตัวเรื่อง Man of Steel นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่จัดโดย KTV กับ Major นะครับก็อยากให้
ค่ะ
ทุกท่านมาดูหนังเยอะๆภาคนี้รับรองว่าภาพสวยสนุกมากครับ
ค่ะแล้วมีความคาดหวังเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เรื่องซูเปอร์แมนภาคนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็อย่างซูเปอร์แมนนะครับทุกภาคก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วนะและยิ่งเรื่องนี้เนี่ยได้ผู้กำกับคนใหม่เนี่ยรับรองว่ากำกับมาต้องมีอะไรแตกต่างใหม่แล้วก็รับรองเลยผมเห็นแล้วอย่างแรก มีเทคนิคพิเศษไม่เหมือนภาคอื่นก็อยากให้ดูกันครับ
ค่ะ ขอให้พี่สมาร์ท เชิญชวนคุณผู้ชมมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆ
ได้ครับก็พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับพอวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาก็ได้ถ้าว่างก็มาดูกันเยอะๆนะครับเรื่องนี้รับรองว่าสนุกแน่ครับ
ค่ะโอเควีเคเบิลขอขอบคุณ
ครับ
พี่สมาร์ทมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในโรงภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนเนาะถ้างานโอเคขอบคุณมากนะคะค่ะ
ได้ครับ ครับครับผม
ค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่กับท่านรองประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะ คุณเวชนุเจริญค่ะ คุณเวชคะวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ธนาคารกรุงไทยต้องการที่จะนำเสนอสิ่งที่มีคุณค่าให้กับลูกค้าคนพิเศษของเรานะครับโดยเฉพาะลูกค้าของเราซึ่งอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจที่สำคัญ เราอยากให้คนอุบลราชธานีนะครับได้รับชมภาพยนตร์พร้อมๆกับคนกรุงเทพนะครับเราจึงได้ร่วมมือกับทางเมเจเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับนำภาพยนตร์ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกนำมาเสนอให้กับประชาชน และโครงการอย่างนี้เราจะทำต่อเนื่องกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ต่อไปเรื่อยๆครับ
ไม่ทราบว่าภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนที่เราจะได้ดูรอบปฐมฤกษ์วันนี้นะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ทางธนาคารกรุงไทยได้ร่วมกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ไหมหรือว่ามีภาพยนตร์ในเรื่องอื่นที่ได้ร่วม
อ๋อ เราทำมาหลายเรื่องแล้วฮะเราเป็นกิจกรรมที่เราทำต่อเนื่องกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มาตลอด เราคัดเลือกภาพยนตร์นิดนึงนะครับดูภาพยนตร์ที่ เป็นที่นิยมของประชาชน แล้วก็เลือกพื้นที่ที่จะจัดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ครับ
แล้วความคาดหวังในการชมภาพยนตร์รอบปฐมฤกษ์ในวันนี้ของทางคุณเวชที่มองต่อภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือเราคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ เราจึงคัดเลือกลูกค้าของเราซึ่งเป็นลูกค้าที่เป็นบุคคลสำคัญของจังหวัดนะครับ หลังจากการชมภาพยนตร์แล้วเนี่ยลูกค้าเราก็จะไปบอกต่อบอกต่อ ถึงความสุขที่ได้รับจากการชมภาพยนตร์นะครับ และความสุขที่ธนาคารกรุงไทยมอบให้ ครับ
แต่วันนี้ภาพบรรยากาศภายในงานนี้ดูคึกคักมากเลยนะคะ กระแสตอบรับเนี้ยคุณเวทมองภาพรวมในการตอบรับกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็กับทางธนาคารอย่างไรบ้างคะ
ครับเราได้พูดคุยกับลูกค้าของเราหลายรายนะครับ ลูกค้าก็ตื่นเต้นมากนะครับที่มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ของเมเจอร์ซึ่งอยู่ที่เซ็นทรัลซึ่งเปิดไม่นาน
ครับผมและตอนนี้นะครับโรงภาพยนตร์นะครับที่ 4 นะครับเรากำลังนะต้องใช้บริการมากนะครับสำหรับ
นะครับอันนี้เป็นสถานที่ที่ลูกค้ามีความสุขแล้วก็เป็นความสุข
Man of Steel นะครับสำหรับท่านไหนที่มีตั๋วนะครับเนี่ยเรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้ภาพยนตร์ของเรานะครับ
จริง ๆ นะครับที่ลูกค้าตื่นเต้น ที่ มีอะไรที่ไม่แพ้คนกรุงเทพ ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณเวชนุจเจริญนะคะท่านเป็นรองกรรมการ
กำลังจะ เข้าฉายแล้วพร้อมกับนะ คูปองนะทุกท่านที่มาร่วมงานนี้จะได้รับคูปองใน
ประธานธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนอย่างยิ่งนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนรอบปฐมฤกษ์พร้อมๆกับทางธนาคารกรุงไทยด้วยค่ะต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนของทางด้านป๊อปคอร์นแล้วก็เครื่องดื่มนะครับสามารถเลือกได้เลยที่ในเคาน์เตอร์ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับผมนะตอนนี้โรงภาพยนตร์ที่ 4 ของเรา เรียนเชิญเลยนะครับผม
ค่ะและนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศในงาน
ขอบคุณมากครับ
เปิดตัวหนังเรื่องซูเปอร์แมนรอบปฐมฤกษ์นะคะ ที่บริเวณเมเจอร์ชั้น 4 ห้างเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยก้อยจะได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์หนังเรื่องสุดฮอตฮิตฮีโร่โรแมนติกว่าจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวขอลากันไปตรงนี้กันเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่ใน Ringside เทปหน้านะคะสำหรับวันนี้วีเคเบิลและก้อยขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูหนังข้างในกันได้แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้ถ้า L นี่มัน17:40นะครับ
อยากจะถามว่าเป็นยังไง
ตอนเช้าเช้าเขาก็เดินดูอะไรเงี้ย
คือเช้าเนี่ยคณะ 11 คนเข้าไปดูก่อน
ครับ
แล้วเขาก็จะขึ้นมาเตรียม มา present แสดงมา present แล้วก็จะซัดไปเลยแต่เนี่ยยังไง
ครับพี่ ผมอยู่ข้างบนเหมือนเดิมเลยครับ น่าจะเป็นไม่รู้พี่เป็นพี่ผู้หญิงเขาขอไว้กับพี่ก้อยเมื่อกี้พ่อจะส่งบัตรหนังไปให้อะไรไม่รู้